สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Upgrade Nation แหล่งรวมรีวิวรถยนต์อัปเกรดใหม่ๆ และข้อมูลเจาะลึกสำหรับคนรักยานยนต์ทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะที่ทั่วโลกต่างจับตามองกับ 2025 BMW Pickup Truck ซึ่งเป็นก้าวใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับแบรนด์หรูสัญชาติเยอรมันที่ครั้งนี้ได้ก้าวเข้าสู่ตลาดกระบะอย่างเต็มตัวด้วยดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ไม่เหมือนใคร BMW ได้สร้างสรรค์ 2025 Pickup Truck ด้วยแนวคิดที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความแข็งแกร่ง ตัวรถถูกพัฒนาบนโครงสร้างที่แข็งแกร่งแบบใหม่ที่สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูง ในขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งความปราดเปรียวและสมรรถนะการขับขี่สไตล์รถสปอร์ตที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW ตัวถังของรถใช้วัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบาร่วมกับเหล็กกล้าคุณภาพสูงเพื่อเพิ่มความทนทานและลดน้ำหนักรวม ส่งผลให้ตัวรถมีความคล่องตัวสูงแม้ในสภาพถนนที่สมบุกสมบัน ดีไซน์ภายนอกของ 2025 BMW Pickup โดดเด่นตั้งแต่กระจังหน้าไต่คู่ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าแบบ matrix LED ที่ดีไซน์บางเฉียบและเส้นสายตัวถังที่ให้ความรู้สึกดุดัน ผสานกับล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วที่เสริมความสปอร์ตด้านท้ายกระบะออกแบบให้มีช่องบรรทุกของขนาดใหญ่ พร้อมระบบเปิดฝากระบะแบบไฟฟ้าเพื่อความสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีราวหลังคาและอุปกรณ์เสริมที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัย ภายในห้องโดยสารเน้นความหรูหราเหนือระดับ คอนโซลกลางใช้วัสดุหนังแท้ตัดเย็บอย่างประณีต พวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 14.9 นิ้วที่รองรับทั้งระบบ iDrive 9 และการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง มีฟังก์ชันระบายอากาศและนวดในตัว พื้นที่ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวางสบาย เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกล ในด้านขุมพลัง 2025 BMW Pickup Truck ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 6 สูบเรียงขนาด 3.0 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด 400 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ที่มีการปรับแต่งเป็นพิเศษสำหรับงานบรรทุกและขับขี่ในเส้นทางทุรกันดาร นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกขุมพลัง Plug-in Hybrid สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดและลดการปล่อยมลพิษ โดยระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะที่ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยของรถกระบะคันนี้ถือว่าจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีล่าสุด เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และระบบกล้อง 360 องศาที่มีความละเอียดสูงช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์การขับขี่ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ BMW Personal Copilot ที่ช่วยขับกึ่งอัตโนมัติในบางสภาวะ เพิ่มความสะดวกสบายในระยะทางไกล 2025 BMW Pickup Truck ไม่ได้มาแค่เรื่องของรูปลักษณ์และสมรรถนะ แต่ยังโดดเด่นในเรื่องของความสามารถในการใช้งานจริง ด้วยความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง 3,500 กิโลกรัม และน้ำหนักบรรทุกที่มากกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่ครบเครื่องทั้งเรื่องงานและไลฟ์สไตล์ การเปิดตัวรถกระบะรุ่นนี้ยังถือเป็นการวางหมากใหม่ของ BMW ที่ต้องการขยายตลาดไปสู่กลุ่มลูกค้าที่หลากหลายยิ่งขึ้น นอกจากจะรักษาฐานลูกค้ากลุ่มพรีเมียมเดิมแล้ว ยังสามารถเข้าถึงกลุ่มที่มองหารถกระบะสมรรถนะสูงพร้อมความหรูหราในตัวเดียวกัน สำหรับราคาแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในทุกตลาด แต่คาดว่าจะเริ่มต้นในระดับที่แข่งขันได้กับรถกระบะระดับพรีเมียมจากแบรนด์อื่น ๆ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหารถกระบะที่มีดีทั้งด้านรูปลักษณ์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความหรูหรา 2025 BMW Pickup Truck คันนี้น่าจะตอบโจทย์คุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน งานหนักหรือการออกทริปไกลๆก็ตาม ขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิววันนี้ หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการอัปเกรดยานยนต์ รีวิวรถรุ่นใหม่ๆ หรือข้อมูลน่าสนใจจากวงการยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Upgrade Nation ของเราเพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า